สวัสดีครับวันนี้เราจะไปขึ้นสินค้าที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5:30นะครับ ก็นัดกับลูกค้าไว้ 7 โมงเช้านะครับที่ น้ำตกนะครับ ตอนนี้ก็เลยตัวเมืองสระบุรีมาแล้วนะครับ เช้านี้แดดค่อนข้างแรงนะครับ เหลืออีกประมาณ30 กิโลถึงนะครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับที่ เรานัดลูกค้าไว้ประมาณ7 โมงเช้านะครับ แดดแรงนะครับวันนี้ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วนะครับ เหลืออีก5 กิโลนะครับ ทางขึ้นน้ำตกเจ็ดสาวน้อยบรรยากาศดีมากนะครับ เป็นภูเขาทั้งสองเส้นทางเลยนะครับ ผมก็ยังไม่เคยมานะครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ ก็เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เห็นเขาว่ากันว่า น่าเที่ยวนะครับ น้ำใสมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้มีน้ำหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขายังไม่ให้เที่ยวนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิด แรงนะครับอันตรายด้วยครับ ดูครับนักเลงนะครับ ไม่หลบรถด้วยครับ เจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นเมื่อกี้นะครับ ใครมาเส้นนี้ต้องระวังนะครับ สุนัขเยอะนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับเหลืออีก2 กิโลนะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าไปรอหรือยังนะครับ หรือว่าลูกค้ายังไม่ถึงนะครับ เพราะลูกค้า พักอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แต่ผมว่าผมน่าจะถึงก่อนลูกค้านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ หลังจากเมื่อกี้ผม หลงทางอยู่นะครับ เพราะว่าบ้านลูกค้าไม่ได้อยู่ตรงน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ อยู่แถวๆน้ำตกตายายนะครับ เลยมาอีกประมาณ กิโลกว่าๆนะครับ แถวนี้บรรยากาศดีนะครับ เงียบดีด้วยครับ ร่มรื่นนะครับ เป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะครับแถวนี้ครับ นี่ครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ก็รอ ให้ลูกค้าเปิดบ้านนะครับ สินค้าเป็นโต๊ะนะครับ แต่ลูกค้ายังมาไม่ถึงนะครับ อันนี้เขาให้ยายเขาเปิดบ้านให้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ โต๊ะที่เราต้องขนไปให้ลูกค้าที่ ฉะเชิงเทรานะครับ นี่ครับ ไม้หนักนะครับ อันนี้มันหนักอยู่ครับ เอาตัวนี้ลงก่อนครับ ครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ดูนู่นครับ ครับ แค่นี้นะครับ นี่ครับ เราก็ ขึ้นโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ชุดเดียวเต็มลำพอดีนะครับ ไม้สวยมากนะครับ น่าจะเป็น ไม้สักนะครับ น้ำหนักเอาเรื่องอยู่นะครับ พอได้เลยครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกัน ต่อเลยนะครับ ป้าก็บอกว่า น้ำตกที่นี่ตอนสายๆหน่อยรถ เยอะนะครับ คนมาเที่ยวเยอะนะครับ นี่ ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ ออกจากบ้านลูกค้ามาแล้วนะครับ ก็ขับไป เรื่อยๆนะครับ ถ้า เจองานอีกก็ รับอีกนะครับ งานนี้ลูกค้าชิวๆนะครับ ให้ผมพ่วงงานได้นะครับ ลูกค้าถือว่าโอเคเลยนะครับ ทีแรกผมว่านึกว่าบ้านลูกค้าอยู่แถวๆเจ็ดสาวน้อยนะครับไม่ใช่นะครับ เลยเจ็ดสาวน้อยไปอีก2 กิโลกว่าๆนะครับ อยู่แถวๆน้ำตกตายายนะครับ อันนี้นะครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับ น้ำตกเยอะนะครับ แถวนี้นะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนๆเนี่ยมาเที่ยวกันได้นะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ มาถึง ฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ แดดโคตรร้อนเลยครับ ตำบลเกาะไร่ อีก300-500 เมตรถึง โอเคครับเราก็ ลงสินค้าให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นู่นครับ นี่นะครับ สินค้าที่เราลงเมื่อกี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าใจดีนะครับช่วยยกด้วยครับ แต่ก่อนที่ผมจะมาถึงนี่เขาบอกว่า ฝนตกหนักมากนะครับ เรียบร้อยเลยครับรถเรียบร้อยเลย เปิดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องกลับไป ล้างอีกครับ นะครับดูทางครับ นะครับ โต๊ะเมื่อกี้นะครับที่ผมเอามาจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ดูครับดูทางครับ สุดๆเลยครับ จะไม่เอารถเข้าก็ยังไงอยู่ครับมันหนักครับ โอ้ยหมดเลย โอเคครับเสร็จไปหนึ่งงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรอดูงานยัน เย็นๆเลยนะครับค่อยกลับเข้ากรุงเทพนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ